รองพื้น Coslor Silky Finish All in One Foundation ตัวนี้นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกค่ะ มีมาด้วยกันทั้งหมด สาม เฉดสีนะคะ เข้ากับผิวคนไทยมากนะคะ ปิดจบทุกปัญหาสารพัดผิวเลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าใครเนี่ยที่มีปัญหาด่างดำนะคะ หน้ามันเยิ้มรูขุมขนใหญ่สีผิวไม่เสมอกันนะคะ ต้องลองตัวนี้เลยค่ะ กันน้ำกันเหงื่อไม่วอกไม่เทาแล้วก็ไม่ตกร่องด้วยนะคะ นี่ทาครึ่งหน้าเป็นไงทุกคน ดีมาก อันนี้ลงให้ดูอีกครึ่งหน้านะคะ ว่าแบบน้องเขาดีมากๆจริงๆค่ะ จากนั้นนะคะล็อกผิวฉ่ำวาวด้วยนี่เลยค่ะ สเปรย์ Coslor Glow Getter ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าให้ลุคที่ฉ่ำวาวสุดๆค่ะ ล็อกเครื่องสำอางได้ดีมากนะทุกคนนี่ทดสอบความกันน้ำกันเหงื่อกับแมสให้ดูเลยนะคะ ว่าไม่ติดแมสออกมาเลยค่ะทุกคน นี่เป็นไงเหลือเชื่อมาก แอบเอาทิชชู่มาซับให้ดูนะคะ ว่าไม่มีความมันและก็เครื่องสำอางหลุดออกมาเลยค่ะ ใช้ดีมากจริงๆนะคะ นี่คอสเลอร์ค่ะ ดีมากค่ะ รีบไปหามาลองกันเลยนะคะ